สวัสดีครับ วันนี้มารีวิว พระเจ้าห้าพระองค์นะครับ เนื้อดินหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน นะครับ เป็นพระพิมพ์ พระพุทธนั่งห้าองค์นะครับ อยู่บนช่อ เป็นดินเก่านะครับ องค์นี้น่าจะยุคหลวงพ่อเงินเลย เพราะว่าเขาจะสร้างย้อนมาเป็นปี15ก็มีนะครับ แต่อันนี้ดูความเก่าของเนื้อแล้วเนี่ย ยุคหลวงพ่อเงินได้ครับ ครับก็มีความคม และมีความแห้งของดินค่อนข้างดูง่ายนะครับ อันนี้ก็ ส่วนเก๊แท้ก็ดูไม่เป็นแต่ผมส่วนตัวผมชอบ ผมดูดีนะครับ อันนี้นะครับ เพื่อนๆเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ลองทักทายกันมาดู มีคราบ ดำๆเหมือนคราบลัก โอเคนะครับ สวัสดีครับ